ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้ครับ Yada เกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยแอดมินตอบไวมากๆต้อง Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับทุกคนซื้อหลายแพ็คนะครับมีการลดราคาได้นะครับทุกคนต้องใช้ ไอ ดี Password ในการเติมนะครับรับประกันครับไม่มี refund นะหากมีปัญหาเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทักไปสอบถามแฟนเพจแอดมินของเขาได้เลย Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนอ่ะแถม Yada เกมเซ็นเตอร์นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนนะทุนจดทะเบียนตอนนี้ ห้า ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหเปิดเวลาทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยแบบใครเติมไม่เป็นหรือใครอยากเติมถูกลงนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ Yada เกมเซ็นเตอร์ครับ
進め消せない今も止まれない。
สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะวิธีได้รับกาชาเริ่มต้นเนี่ยสามสิบครั้งเลยนะครับหรือว่าเราจะทำการสุ่มสามสิบครั้งเลยนะท่านผู้ชมก็คือปกติเนี่ยตอนแรกที่เวลาเรารี ไอ ดี มาใช่ไหมเพื่อนๆในเกมนี้เนี่ยเราจะได้สุ่มทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งเนาะอ่ะแต่ว่าเรามีวิธีที่เราจะได้รับอ่าสิบอีกสิบครั้งเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงนะให้ทุกคนนะครับเข้ามาดูตรง mission ตรงนี้เลยนะฮะอ่า mission ตรงนี้นะที่จริงเนี่ยผมทำไปแล้วนะ quest ตรงนี้นะครับคือมันเป็น quest ลับอะนะครับคนใน stream เขามาบอกผมนะซึ่งถ้าใครเขาเรียกว่าอะไรถ้าใครแบบไม่ได้เข้ามาเปิดอ่านตรง quest mission เนี่ยก็จะไม่สามารถรู้เลยนะครับว่ามันมี quest นี้อยู่นะก็คือการกดนะครับกดตรงไอตัวผีนะฮะท่านผู้ชมตัวผีก็คือตัวเนี้ยนะที่ผมควบคุมอยู่นะเนี่ยนะไอตัวเล็กๆเนี่ยนะครับแต่ว่าก่อนที่เข้ามาหน้านี้ทุกคนมันจะมีเดินตามใช่ป่ะเราจะเล่นตัวละครผู้หญิงเนาะแล้วก็จะมีไอตัวผีเนี่ยบินอยู่ข้างๆเรานะครับเพียงแค่เราจิ้มไปเนี่ยเนี่ยจิ้มอย่างเงี้ยนะครับที่ตัวผีเนี่ยนะครับจิ้มไปเลยหนึ่งร้อยครั้งนะหนึ่งร้อยครั้งนะทุกคนแป๊บเดียวกดปั๊บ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 มันก็ได้แล้วนะฮะนี่เลยนะครับเราก็จะได้ทั้งหมด สามพัน เพชรนะครับซึ่งก็เปิดได้อีกสิบครั้งเลยนะคือแบบมันเป็น quest ลับนะครับทุกผู้ชมนี่เลยเนี่ยแท็บมาม่านะครับแท็บมาม่านะเนี่ยหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยได้รับจริงนะครับผมรับมาแล้วเนาะท่านผู้ชมเออยังไงก็ทุกคนก็ลองไปทำกันนะครับวันนี้มาบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเกมนี้นะหวังว่าทุกคนจะแบบรู้กันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็ไปรี ไอ ดี ได้เลยนะครับหาตัวละครที่ชื่นชอบนะนี่เลยนะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยตอนผมทำได้นะผมเปิดได้ตัวนี้มานะท่านผู้ชมชื่ออะไรนะตัวเนี้ย เอ สอง นะครับเออนี่ผมได้ตัวนี้มาคือแบบโคตรดีใจโคตรฟุกเลยนะครับทุกคน อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ